มังสชาดก วาทธรรมของพรานป่า นายพรานเนื้อคนหนึ่ง เข้าป่าล่าสัตว์ได้เนื้อมากมายก่ายกอง จนต้องนำใส่รถไปขายในตลาด เมื่อขับรถมาถึงทางสองแพร่งที่นอกประตูเมืองมีศาลาพักข้างริมทางหลังหนึ่ง ในขณะนั้น ลูกชายเศรษฐีชาวเมืองพาราณสี4คนนั่งคุยกันอยู่ด้วยเรื่องสัพเพเหระต่างๆ ชายทั้งสี่เมื่อเห็นนายพรานบรรทุกเนื้อมาเต็มรถก็คุยโวโอ้อวดกันว่าตนสามารถขอแบ่งเนื้อจากนายพรานคนนี้ได้ แล้วลูกชายเศรษฐีคนที่หนึ่งก็ออกไปแสดงฝีมือด้วยการเข้าไปทักทายว่า เฮ้ย นายพราน ข้าเป็นลูกชายเศรษฐีในเมืองพาราณสี เอ็งจงมอบชิ้นเนื้อให้ข้าสักชิ้นหนึ่ง แล้วเอ็งจึงจะสามารถขายเนื้อในเมืองนี้ได้อย่างสบายใจ นายพรานฟังแล้วก็ไม่สบายใจ จึงหยุดรถกล่าวโต้ตอบว่า ธรรมดาการจะขออะไรจากผู้อื่น ผู้ขอต้องรู้จักใช้คำที่น่ารักน่าฟัง แต่คำพูดของท่านช่างหยาบคายเสียนี่กระไร รถเลอะอย่างกับผังผืดสัตว์ ดังนั้นข้าให้ผังผืดแก่ท่านก็แล้วกัน ว่าแล้วก็เอามีดเฉือนเนื้อผังผืดมอบให้ลูกชายเศรษฐีคนที่หนึ่งไป จากนั้นลูกชายเศรษฐีคนที่สองได้ร้องขอบ้างว่า พี่ชาย ฉันอยากได้ชิ้นเนื้อสักชิ้นหนึ่ง พี่ชายช่วยเฉือนให้ฉันบ้างสิ นายพรานฟังแล้วพอใจ ยิ้มออกมาพร้อมกล่าวว่า คำว่าพี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว เป็นเหมือนอวัยวะของพวกเรา เปรียบได้กับแขนขาของเรา ฉะนั้นท่านจะได้แขนและขาของสัตว์กับคำพูด ว่าแล้วนายพรานก็หยิบขาสัตว์มอบให้ลูกชายเศรษฐีคนที่สองไป ลูกชายเศรษฐีคนที่สามออกไปแสดงฝีมืออย่างไม่รอช้าว่า พ่อจ๊ะ พ่อจงให้ชิ้นเนื้อแก่ฉันบ้างเถิดนะครับ นายพรานฟังแล้วชอบใจ หัวเราะออกมาเสียงดังพร้อมกับกล่าวว่า ลูกที่เรียกบิดาว่าพ่อ ย่อมทำให้หัวใจของพ่อหวั่นไหว คำพูดของท่านยกให้เราสำคัญดังเช่นหัวใจ ดังนั้นเราจะให้เนื้อหัวใจแก่ท่าน ท่านจงมารับเนื้อไป ว่าแล้วก็เฉือนเนื้อหัวใจมอบให้แก่ลูกชายท่านเศรษฐีคนที่สามไป สุดท้าย ลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ก็เดินตรงไปขอเนื้อ เข้าไปถึงรถนายพราน แล้วกล่าวอย่างคนสนิทสนมว่า สหายเอ๋ย ฉันอยากจะขอชิ้นเนื้อของท่านสักชิ้นหนึ่ง ท่านจะให้ฉันได้บ้างไหม นายพรานฟังแล้วชอบใจมาก เอามือตบอกหัวเราะร่า กล่าวขึ้นด้วยความพอใจว่า บ้านที่ขาดมิตรสหาย ย่อมเงียบเหงา เหมือนป่าไร้สัตว์ คำว่าสหายเป็นเหมือนทรัพย์สมบัติทั้งปวงในบ้านเรือนฉันนั้น เนื้อทั้งหมดในรถนี้ เราจะมอบให้ท่านแต่เพียงผู้เดียว มาเถอะสหายเรา เราจะส่งให้ถึงบ้านสหายเลยทีเดียว กล่าวดังนั้นแล้ว นายพรานก็ให้ลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ขึ้นรถแล้วนำไปส่งที่บ้าน เมื่อถึงที่แล้วก็ขนเนื้อลงจากรถมอบให้ลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ไปหมด ลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ก็ตอบแทนบุญคุณเขาด้วยการให้การนับถือดั่งมิตรภาพ และได้ให้เขาพาลูกเมียนำครอบครัวมาอยู่ด้วยกับตน มาเสวยสุขบนกองสมบัติด้วยกันอย่างมีความสุข ธรรมชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คำพูดทำให้คนเราได้ดีได้ชั่ว จะได้ดีได้ชั่วเพราะคำพูด พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สันหังคิรัง อัตถวติง ปะมุนเจ ความเปล่งวาจาไพเราะที่มีประโยชน์